เป็นกำลังใจให้กับศิลปินบ้านบารมีทุกคนนะครับตามสบายเลยนะครับด้วยความพอใจของเรานะครับก็คนที่ไม่พอใจก็ไม่ต้องตรงไม่ต้องเข้ามาแค่นั้นเองนะครับจะเข้ามาป่วนพ่ออีกนะพ่อไม่ได้มาไลฟ์ขอตังค์นะ <laughs> คิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับเมลอน หนูเพิ่งเห็นหน้าพ่อตอนไม่แต่ง ค่ะติดตามนุ่นอยู่ค่ะขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ ขอบคุณเมลอนนะครับเป็นไงลูกเห็นหน้าไม่ได้แต่งหน้าเป็นไงแก่ไหม แก่ไหมล่ะ วันนี้มาแบบชิวๆเลยนะครับชุดอยู่บ้านนะครับ แก่ไหม วันนี้เล่นที่ไหนไม่มีงานจ้าหยุดนะครับก็ไม่แก่ครับขอบคุณเมลอนนะครับ เป็นวันหยุดนะครับก็ตั้งแต่พ่อหยุดตั้งแต่19 20พ่อไม่ได้ไปโคราชพ่อมาทำธุระ นะครับทำธุระที่มันโป่งรับงานมั่งอะไรมั่งก็ไม่ได้ไปนะครับก็ไปเป็นกำลังใจให้ อุ้ย เข้าไม่เป็นนะครับเข้าไม่เป็นครับปฏิเสธ ขอบคุณลูกน่ารักที่ว่าไม่แก่นะครับขอบคุณครับผู้เล่นผู้จริง พ่อดีใจจะได้เลี้ยงเหนือเนตรแล้ว <laughs> เข้าใจตั้งชื่อนะทุกคนนะเข้าใจตั้งชื่อกันมากเลยนะครับ ตั้งชื่อ เหนือเนตรนี่ชื่อได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะ ชื่อเพราะด้วยทันสมัยด้วย เป็นเจ้าของบริษัทเหนือเนตรจะชื่อเหนือเนตร <laughs> พ่อเจ้าเบ่า หรือพ่อเจ้าสาว <laughs> เมลอนเมลอนนี่เพิ่งเข้ามาติดตามหรือเปล่าลูกนะครับ พ่อก็เป็นพ่อเจ้าเบ่า พ่อสอนรักเป็นพ่อเจ้าสาวจ้า ขอบคุณนะ พ่อก็เพิ่งเห็นนี่แหละเมลอนนี่อาจจะเป็น FC ใหม่หรือเปล่าครับใช่โอเคครับก็ฝากเมลอนติดตามบ้านละมีนะครับแล้วก็บ้านเพชรวิเชียรสองบ้าน บ้านเดียวกันลูกบ้านเดียวกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ติดตามแต่นุ่นค่ะขอบคุณมากจ้าลูกขอบคุณมาก ติดตามใครก็เหมือนกันลูก นะครับติดตาม บ้านนุ่น ก็ได้ก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ เราเป็นทองแผ่นเดียวกัน <laughs> ไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะครับคิดถึงวันหยุดนะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจไลฟ์แป๊บเดียวเดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงพ่อก็จะลงไลฟ์แล้ว ไลฟ์คิดถึงขอจอเข้าใจคุณพ่อด้วยนะทุกคน ไม่ต้องมาตุงให้พ่อนะไม่เอานะครับไม่เอานะครับไลฟ์คุยกันนะครับ เดี๋ยววันใกล้ๆวันงานเราก็ค่อยว่ากันนะครับเรื่องระบบตุงนะครับวันนี้ นะครับ พ่อปีหน้าเดือนไหนครับพ่อยังไม่รู้เลย แค่ เปรยๆกันไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับยังไม่ได้ลงมติจ้าทุกคนนะครับ ถ้าเป็นจริงอย่างที่ เขาตั้งใจกันก็พ่อก็ดีใจด้วยนะครับแต่ก็ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนรอแป๊บหนึ่งอย่าใจร้อนนะครับ วันที่25เล่นนครสวรรค์เล่นตรงไหนนครสวรรค์พ่อก็ยังไม่รู้เลยครับวัดอะไรไม่รู้ครับ ต้องเข้าไปดูที่นี่นะครับพรทิพย์นะครับ คุณตุ้นนะครับพลอยชื่นนะครับ เข้าไปดู Facebook ของ ตารางงานอยู่ที่ ลูกแพรวนะครับลูกแพรวฝันกมลนะครับเข้าไปได้ดูได้เลยนะครับ พอดีอยู่ในคอนสวรรค์ใช่ครับเพราะจำไม่ได้ลูกยังจำไม่ได้ เข้าไปเฟซบุ๊กของ แพรวฝันกมลเลยครับ เราก็จะเห็นเลยครับ มันจะมีตารางงานอยู่ทุกงานเลยนะครับ ยายแม่สวัสดีครับ น้องนุบอกแต่งแม่ปีหน้าแม่แม่ดีใจส่งเสียงดังลั่น นะครับรอแป๊บนึงนะครับรอให้เขาพูดคุยกันก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณนะพ่อขอบคุณทุกคนเลยนะที่รักลุงนุลุงนุ่นลุงแนทนะครับที่รักเราสองบ้านนะครับก็ เป็นแฟนมาจากที่ดูแลนุ่นนะครับแล้วก็มาดูนุดูแนทดูศิลปินทีมงานบ้านบารมีนะพ่อขอบคุณมากๆขอบคุณ